มาครับ ถ้ากำลังมองหา coin ในเกม FIFA 15 เข้าไปดูกันได้ที่เพจ FIFA 15 Thailand Coin ครับ ลิงก์อยู่ด้านล่าง ขอให้ได้ตัวแจ่มๆกันทุกคนนะครับ ตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ gaming ของแท้ราคาถูก สั่งง่ายสะดวกรวดเร็วทันใจ ร้านไอเดียดี ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผม ถ้าจะเลือกซื้อโค้ดเกมแท้ราคาถูกต้อง Store Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Steam Wallet ก็มีนะครับ มาครับ ไม่ต้องตกใจ เป็นการบูชายัญครับ ไปเรียบร้อยดานเต้ ถามว่าจะตีตัวอะไร ก็น่าจะเห็นไปแล้ว จากชื่อคลิป มา จัดมาเลย วิลเลียน 7 กับ 5สีทอง ต้องบอกก่อนว่าในชีวิตนี้กับการเล่น FIFA Online3 ตีบวก 7 ถ้ารวมตัวนี้ด้วย ก็ตีติดเป็นแค่ประมาณ 3 ตัว ครั้งนี้แหละ140 ล้านเลยเหรอวะ ใจมันเต้นยังไงไม่รู้อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ตัวใครครับ ตัวผมเองผู้จัดการทีมที่ 2 ครับ เทพซ่า 0007 7บวก5ไปเลยดู โบนัสอัตราอัปเกรดสำเร็จ สูง เดี๋ยวรู้ แม่งเอ้ย กดดันว่ะ อยากได้ สุดๆ เชลซีด้วย มานะ ชนกี่ครั้งอ่ะ เดี๋ยวออกก่อน ชนสัก 13 ครั้งแล้วกัน 13 เป็นเลขที่ดี วันเกิดผมนั่นเอง 1 2 3 4 ใจแม่งเต้นมาก 5 6 7 8 9 10 ไม่กดดัน 11 12 13 ติดวิลเลียนโอ้ย เซ็ง แม่งเอ้ย เบื่อเลยอะ แล้วก็คลิปนี้ ไปแล้วครับ แค่นี้